อนุสรณ์สถานพระครูสุทธิศิลพรนะครับหลวงพ่อบัว พุทธจิตโตนะฮะวัดช่างหิน วัด สวายจิกน้อยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับทางช่อง Winai Sutthi นะครับวันนี้พามาชมหน่วยใหม่ของ อ่า หนังกลางแปลงนะครับ วันนี้ก็มาในจอประมาณ สิบเมตรนะครับถ้าแอดมินดูไม่ผิดนะครับแล้วก็ นะฮะตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อ่าเหล็กยันข้างหลังอย่างดีนะครับสองเส้นโอ้โหนะครับข้างหน้าเป็นเชือกสลิงนะครับซ้ายขวากลางๆก็เป็นเชือกนะสามเส้นด้วยกันนะครับดูข้างหลังดูเผินๆนะครับข้างหลังน่าจะเป็นตู้ผีเสื้อนะฮะแต่ผีเสื้อนี้ไม่รู้ว่า ดอกลำโพงนะฮะใหญ่แค่ไหนนะครับ อ่าสวัสดีครับ
ครับผม
ตู้ผีเสื้อนะครับ อ๋อเราลำโพงน่าจะสิบห้านิ้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าใช้ ยี่ห้ออะไรข้างบนนะครับข้างบนก็จะเป็นเสียงกลางนะครับของอบอ้อมนะฮะหนึ่งสองสามสี่แต่เป็นสองตู้ด้วยกันนะตู้ละสองดอกนะครับเอาเสียงแหลมข้างบนสุดจะเป็นเสียงแหลมนะฮะ แหลมนะครับหนึ่งสองสามหกนะครับ <laughs> นับแบบไหนนะครับอันนี้ไฟไฟแต่ละสะแต่ละข้างนะครับสองดวงด้วยกันนะครับอ่านี่ครับกีกี้ภาพยนตร์นะฮะนี่ หน่วยใหม่จริงๆด้วยกีกี้ภาพยนตร์นะครับเป็นหนังเอ่อบ้านสนวนนะครับหนังบ้านสนวนนะฮะมีอีกจอหนึ่ง นะครับก็มาฉายไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะครับถ้าผิดยังไงขออภัย นะครับเพราะเจ้าเจ้าของก็ไม่เห็นว่าจะอยู่อยู่บ้านสนวนหรือบ้านสวายจิกน้อยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เห็นอ่าเท่าแก่นะฮะเนี่ย นะครับตู้ผีเสื้อเต็มใบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับของผีเสื้อของคิกี้ภาพยนตร์นี่สะดุดตาสะดุดตานะครับนี่เห็นไหมครับฮอนนะฮะอยู่บนจอเลยนะครับซ้ายขวานะฮะฮอนสีขาวสวยๆนะครับทำอย่างนี้เปลี่ยน อ่าแปลกแหวกแนวไปอีกนิดหนึ่งนะครับผม ก็จะทำให้ส่งเสียงได้ไกลมากๆเลยนะครับ อ่า ข้างบนนะก็เป็นชื่อภาพยนตร์นะกีกี้ภาพยนตร์ นะครับผมนะ ฝากไว้ด้วยนะครับหนังสักจอเจ้าภาพท่านใดต้องการที่จะ ต้องการภาพยนตร์นะครับก็ติดต่อหน่วยนี้ได้นะครับแต่เจ้าของไม่อยู่ครับว่าจะบอกเบอร์โทรว่าจะเบอร์โทรอะไรอันไหนก็ไม่ไม่เห็นเจ้าของนะครับไม่เห็นผู้จัดการไม่เห็นเท่าแก่นะครับไม่รู้ว่าเท่าแก่อยู่ไหนนะครับ อันนี้ก็แอดมินก็มาถ่ายเลยนะฮะ ก็จะเป็นงานกฐินสามัคคีนะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกฐินนะครับไม่ว่าแต่วัดไหนก็มีกฐินนะครับมา เกือบทุกวัดนะครับในระบบเสียงนะครับผมก็จะเป็นนะฮะตามนี้นะครับ Royal ข้างล่างกับ เค หนึ่งพันสองร้อย นะครับข้างบน Power M นะฮะ แต่ไม่รู้ว่ากี่วัตต์นะครับ แต่ข้างบนตรงนี้ก็น่าจะ หนึ่งพันสองร้อย อันนี้ก็น่าจะหกร้อย วี หกร้อย นะฮะตามนะฮะ <laughs> ดูตามนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟอกนะฮะ ปรีไมอืมถ้าไม่ผิดนะครับปรีไมอันนี้ก็เป็นเป็นครอส นะอันข้างบนก็ปรีไมไม่รู้ตรงนี้ ได้ทะได้ เขาเรียกว่าได้ใช้หรือเปล่านะครับอ่ะ มาด้วยรถนะครับซาเล้งนะบรรทุกซาเล้งนะ ปิดอะไรแค่ว่าหลังคานะฮะ ไม่ต้องกลัวฝนนะฮะแต่ร้อนร้อนอยู่แล้วอยู่ร้อนแน่นอนเพราะเป็นหลังคาเหล็ก นะครับผม ทางด้าน ผู้จัดการเท่าแก่ก็มาถึงแล้วนะครับมาด้วยรถใหญ่ๆ <laughs> สวัสดีครับนี่ ผู้จัดการใหญ่ใจสปอร์ต <laughs> เป็นเจ้าของหน่วยนะหน่วยของกีกี้ภาพยนตร์ นะฮะก็มามาจากเอาของน่าจะเป็นจอ เป็นจอแน่นอน จอบ่น่ะ ฮะเท่าแก่จอนี่ กี่เมตรสิบเมตรบ่สวัสดีครับ
ครับ
ฮะจอกี่เมตร
สิบเออแปดเมตร
อ้าวนึกว่าสิบเมตรอ้าวผิดไปอ่าไม่เป็นไรแปดเมตรอ่าเอาสนใจอ่าบอกเบอร์โทรได้ไหมว่า
แปดเมตร ครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์สอง
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสามสี่ครับ
ห้าเจ็ดสามสี่อ่า
อ่าราคากลางๆนะครับ
ราคาปานกลางอ๋อ
ไม่แพง
ก็เป็นหน่วยใหม่ออกก็เอ่อออกกี่กี่งานแล้ว
หน่วยใหม่ สองงานนะครับ
สองงานสองงานนี้นะ
ครับ
อ๋อนี่ครับหน่วยใหม่จริงๆครับแอดมินก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับกีกี้ภาพยนตร์เปิดตัวได้สองงานนี้
สองงานครับ
เป็นหนังอยู่สนวน
ไว้จีกน้อย
สวายจีกน้อยนะครับเออ <laughs> ว่าแล้วว่าจะไม่ใช่สนวนถ้าไม่สนวนก็สวายจีกน้อย <laughs> สวายจีกน้อยจริงๆครับผม <laughs> เออเห็นไปไปขายของอยู่สนวนก็นึกว่าเป็นเจ้าของหน่วยอยู่สนวนอ่ะสวายจีกน้อยนะครับฝากด้วยนะฮะกีกี้ภาพยนตร์ตามเบอร์โทรนะครับเมื่อกี้เนาะ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์สองครับห้าเจ็ดสามสี่ครับ
เออสุด อ่าจัดไปอ่ะแล้วโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู ไหนขับเสียงกลางแหลมบีดตัวไหนล่ะ
กลางจะเป็นตัวนี้
ตัวโอ้ข้างล่างนะ
ครับ
โอ้
สองแล้วก็เบสจะเป็นตัวนี้
เบสก็เป็นตัวนี้
ตัวนี้แหลมกับฮอน
ตัวนั้นแรงกับฮอน
ครับตัวนี้ชุดปรุงครับ
อ๋อเครื่องปรุงอ๋อเครื่องปรุง
รุ่นเก่าหมดครับตัวนี้ไม่มีรุ่นใหม่
อ่าคลาสสิกครับ <laughs> สุดยอดแล้วเปิดตัวนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆก็จะดีกว่านี้อ่าสุดสุดแล้วขนาดนี้อ่ะจัดไป โอ้จอแปดเมตรนะครับอืม จอแปดเมตรจอแปดเมตรด้วยกันวันนี้มาฉายอยู่ที่วัดช่างหิน นะครับหรือสวายจิกน้อยนะครับก็เป็น เรียกว่าเป็นสำนักงานบ้านของอ่าหน่วยนี้กีกี้ภาพยนตร์นะครับผมผีเสื้อ เต็มใบผีเสื้อใช้ดอกกี่นิ้ว
เอ็น พี อี
สิบห้านิ้ว
ห้านิ้ววอยสามนิ้ว
พอยสาม แต่แต่แต่ละตู้ก็สีดอกเนาะ
สี่ดอก
สีดอกเออเนี่ยครับผม ตู้ผีเสื้อฮะมีอีกเจ้าละที่ใช้ตู้ผีเสื้ออนาคตก็จะเพิ่มกว่านี้อีกครับถ้า จอใหญ่เพิ่มขึ้นอันนี้ใช้แค่แปดเมตรนะ โอ้โหดูมันก็ว่าสิบเมตรแปดเมตรนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ จะพาท่านใดสนใจนะอย่าลืมนะครับสำหรับหน่วยนี้ฝากไว้ด้วยนะครับตามเบอร์โทรนะครับที่อยู่ในคลิปนะครับแอดมินก็อาจจะลืมและจำไม่ค่อยได้นะฮะรอบเดียวจบเลยฮะฟัง <laughs> ต้องไปดูคลิปเอง นะครับติดต่อได้ติดต่อได้นะครับ กีกี้ภาพยนตร์นะครับผม
กราบลงแทบตักลูกอกหักแล้วเด้ออีแม่ เสียใจหลายแท้ ที่ทำอาสุมา ยากจน คนรวยมาขอ ลูกโดลูกนี้ อายใจ
เพลงลิขสิทธิ์นะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะครับทางช่องวินัยนะครับเพลงนี้ก็ติดลิขสิทธิ์นะครับเราก็ จะยุติเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ